สวัสดีครับ พวกผมคือผู้ศึกษาเรื่องการสกัดและการประยุกต์ใช้ไคโตซานจากเปลือกหอยเชอรี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการย้อมสีเส้นใยธรรมชาติ ตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร คณะศิลปศาสตร์ และวิทยาการจัดการสาขาการจัดการ กระผม นายนิตินันท์สามารถครับ
กับผมนายรัชตะทรงหลาคำครับ
และกับผมนายภานุพัฒน์กุลัตครับ
ประเทศไทยครับเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ครับทางด้านดินน้ำและระบบนิเวศครับทำให้การเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์น้ำมีบทบาทสำคัญครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่มีประชากรร้อยละ สามสิบ ของประเทศที่ยังคงทำการเกษตรและพึ่งพาแหล่งน้ำธรรมชาติครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อมีการบริโภคสัตว์น้ำมากขึ้นปัญหาของเสียชีวภาพเช่นเปลือกกุ้งเปลือกปูและเปลือกหอยเชอรี่ก็ตามขึ้นมาครับ หอยเชอรี่นะครับถึงแม้จะถูกมองว่าเป็นศัตรูพืชในนาข้าวครับแต่ชาวบ้านหลายพื้นที่ก็จับมาจำหน่ายและบริโภคเพื่อสร้างรายได้ครับแต่ปัญหาก็คือเปลือกหอยเชอรี่จำนวนมากครับถูกทิ้งไว้ตามริมทางหรือกองหลังบ้านทำให้เกิดกลิ่นเหม็นการหมักหมมของขยะอินทรีย์และกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของชุมชนเช่นชุมชนบ้านดอนเสาธงจังหวัดสกลนครครับที่พบปัญหานี้อย่างชัดเจนแม้ชุมชนจะตระหนักแล้วแต่ก็ยังขาดองค์ความรู้และนวัตกรรมที่จะจัดการอย่างเหมาะสมครับ คนส่วนใหญ่นะครับจะมองว่าเปลือกหอยเชอรี่ครับเป็นแค่ของเสียธรรมดาครับแต่จริงๆแล้วเปลือกหอยเชอรี่มีประโยชน์มากมายครับเพราะเปลือกหอยเชอรี่ประกอบไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนตและสารอินทรีย์สำคัญอย่างไคตินที่จะแปรสภาพเป็นไคโตซานได้ครับโดยที่ไคโตซานก็คือสารชีวโพลิเมอร์ที่เป็นที่มีสมบัติพิเศษเช่นยึดเกาะสีได้ดีต้านจุลินทรีย์ได้และย่อยสลายได้ครับจึงถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมครับทั้งอุตสาหกรรมอาหารการแพทย์การบำบัดน้ำเสียและโดยสำคัญครับคืออุตสาหกรรมสิ่งทอครับในงานวิจัยนะครับพบว่าไคโตซานช่วยทำให้สีธรรมชาติติดทนนานมากขึ้นปลอดภัยกว่าสารเคมีสังเคราะห์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ในการศึกษาครั้งนี้นะครับก็จะได้วัตถุประสงค์ออกมาทั้งหมดสามข้อนะครับหนึ่งคือเพื่อสกัดไคโตซานจากเปลือกหอยเชอรี่ครับสองคือเพื่อเปรียบเทียบการย้อมสีเส้นใยธรรมชาติครับสามเพื่อนำสิ่งเหลือทิ้งในชุมชนครับมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ ในส่วนของการสกัดไคโตซานนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนหลักๆครับหนึ่งก็คือการกำจัดแร่ธาตุนั่นเองครับสองคือการกำจัดโปรตีนครับส่วนขั้นตอนสุดท้ายครับคือการ deacetylation ครับก็คือการแปรสภาพของไคตินให้กลายเป็นไคโตซานครับในกระบวนการเหล่านี้นะครับแม้จะเป็นวิธีทางเคมีนะครับแต่ก็สามารถทำได้ในระดับห้องปฏิบัติการเคมีของมหาวิทยาลัยครับและสามารถสืบทอดให้กับชุมชนได้ครับ
ครับในส่วนการทดลองและการประยุกต์ใช้ ในการศึกษาครั้งนี้ ผู้ศึกษาจะนำไคโตซานที่สกัดได้ไปเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการย้อมเส้นใยธรรมชาติของเส้นไหมและเส้นฝ้าย โดยจะทำการทดลองทั้งที่ใช้และไม่ใช้ไคโตซาน โดยผลที่ได้คือเส้นใยที่เคลือบผ่านไคโตซานนะครับจะมีการยึดเกาะของสีที่เข้มขึ้น เส้นใยที่เคลือบด้วยไคโตซานนะครับจะมีความคงทนต่อการซัก และความคงทนต่อการขัดถูมากกว่าเส้นใยที่ไม่ได้เคลือบด้วยไคโตซาน สารไคโตซานนะครับจะเสริมคุณสมบัติด้านจุลชีพ ช่วยลดการเกิดกลิ่นอับกลิ่นเหม็น และช่วยยืดอายุการใช้งานของสิ่งทอครับ โดยสิ่งเหล่านี้นะครับไม่เพียงช่วยเพิ่มคุณภาพของสิ่งทอ แต่ยังช่วยเปิดโอกาสให้กับชุมชนนะครับสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงได้ครับ ในส่วนการใช้ประโยชน์จากเปลือกหอยเชอรี่นะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยเน้นการลดการใช้ทรัพยากรใหม่ Reduce การนำกลับมาใช้ซ้ำ Reuse และการหมุนเวียนของเสีย Recycle สู่กระบวนการผลิตใหม่ หรือก็คือ สาม อาร์ ซึ่งจะสอดคล้องกับนโยบาย บี ซี จี Economy Model ของประเทศไทย ที่จะเชื่อมโยงถึงเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
ครับ สรุปได้ว่าเปลือกหอยเชอรี่ที่เคยถูกมองว่าเป็นขยะ หากนำมาสกัดไคโตซานจะสามารถเพิ่มมูลค่า ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และยกระดับคุณภาพสิ่งทอไปพร้อมกัน การศึกษาครั้งนี้ไม่เพียงช่วยแก้ปัญหาขยะในชุมชน แต่ยังเป็นแนวทางสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง และสอดคล้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
และนี่นะครับก็คือนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ครับที่มาจากการสกัดเปลือกหอยเชอรี่ที่เหลือทิ้งในชุมชนครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นไคตินครับที่ยังไม่แปรสภาพเป็นไคโตซานครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็คือไคโตซานครับที่พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้ครับและตรงนี้นะครับก็คือเส้นไหมฝ้ายครับที่ผ่านการเคลือบไคโตซานและทำการทดสอบการซักการขัดถูเรียบร้อยแล้วครับ